สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านก๋วยจั๊บร้านลับมากๆร้านหนึ่งนะครับ
หาของกิน
ตรงนี้คือตลาดสดพระอินทราชาจังหวัดอยุธยานะตอนนี้ก็เกือบๆเที่ยงคืนแล้วนะครับ
นี่มันตลาดสุดเลยเนี่ย
แน่นอนว่าร้านอื่นเขาปิดกันหมดแล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่ร้านเดียวที่กำลังจะไปนี่แหละครับ
แน่ใจนะว่ามีร้านก๋วยจั๊บอยู่
ต้องบอกก่อนว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามารอบนึงแล้ว
ร้านอยู่นี่นะ
แต่ว่าเขาปิดนะฮะ
ก๋วยจั๊บ
วันนี้ก็เลยมาอีกรอบนึง ถ้าไม่ได้กินแล้วมันคาใจนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าเขาจะเปิดไหม แต่พอเดินมาใกล้ๆแล้วเนี่ยได้กลิ่นหอมๆก็โล่งใจเลยครับ
ไม่กิน
ยังไงก็ได้กินแน่นอน เนี่ยครับร้านก๋วยจั๊บเป็นร้านเล็กๆ มีคุณป้าขายอยู่คนเดียว คนแถวนี้เขาจะเรียกว่าก๋วยจั๊บร้านป้า ก๋วยจั๊บเที่ยงคืน ก๋วยจั๊บโต้รุ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ราคาก็ 40 50 60 70 จุดเด่นของก๋วยจั๊บที่นี่คือความหอมอร่อยเข้มข้นของน้ำซุป ให้เครื่องเยอะแล้วก็ชามใหญ่นะครับ แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือหมูกรอบที่ป้าแกทำวันหนึ่ง30 โล หมดทุกวันครับทำกันทอดกันที่ร้านเลย หมูกรอบของป้าเนี่ยดูเหมือนเขาจะแข็งๆนะ แต่จริงๆแล้วไม่แข็งเลยครับ มันจะกรอบทั้งชิ้น เหมือนกับกากหมูแคบหมูแต่อร่อยกว่าครับ คนที่มากินเนี่ยจะมีแค่ลูกค้าประจำเท่านั้นที่เคยมาแล้วนะครับ เป็นคนในพื้นที่ก็เกือบๆ 99% ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนทำงาน เลิกงานดึกมาหาอะไรกิน หรือว่าก็จะเป็นนักเที่ยวนะครับ ผับปิดก็มานั่งกินก๋วยจั๊บกันก่อนกลับบ้าน แต่ว่ามาร้านนี้เนี่ยเขามีกฎกติกานิดนึงนะ คือห้ามเสียงดังครับ เพราะว่าร้านอื่นเขาอาจจะนอนพักผ่อนอยู่แล้วก็ต้องกระซิบคุยกันนะครับ ขนาดภาคเนี่ยผมยังต้องกระซิบเลยครับเนี่ย ป้าแกจะเริ่มตั้งร้านตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มครับ กว่าจะได้กินก็ประมาณ5 ทุ่ม คนจะเยอะมากช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามยาวไปเลยจนเช้าครับ ไม่เกิน8 โมงก็หมดเก็บร้านนอน ในขณะที่ร้านอื่นเขาเพิ่งมาตั้งครับ ป้าแกกลับบ้านแล้ว ดังนั้นถ้าใครมาช่วงสายๆจะมาเดินชิลๆหาก๋วยจั๊บกินไม่เจอแน่นอนครับ ถ้าอยากเจอเนี่ยคุณต้องมาแต่เช้ามืดเลยครับ ช่วงนั้นน้ำซุปจะเข้มข้นพอดี ก๋วยจั๊บเขาอร่อยจริงครับ น้ำซุปมีความเค็มหวานหอมเครื่องพะโล้แทบไม่ต้องปรุงเลย เครื่องก็จะมีไข่ มีตับ มีไส้อ่อน มีเต้าหู้ แล้วก็หมูกรอบแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าชอบรสไหนเพิ่มก็ปรุงเพิ่มได้เลย แนะนำให้ใส่พริกนิดนึงนะ พริกก็ทีเด็ดเลยเขาจะผัดมาใส่น้ำมันงาหอมๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งในชามนี้คือเลือดหมู มันจะนุ่มเด้งอร่อยมาก แล้วมันก็ซึมน้ำพะโล้เข้าไปอยู่ข้างในแหละครับ ชามละ 70 บาท ชามเดียวอยู่เลยครับ อิ่มเลย ชามใหญ่ด้วยนะครับ บางคนซื้อกลับบ้านไปกินเช้าต่อก็มี ถามว่าเรารู้จักร้านนี้ได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมาอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านก๋วยจั๊บร้านประจำร้านหนึ่งที่นึกถึงก๋วยจั๊บทีไรก็จะนึกถึงแต่ร้านนี้ พอดีวันนั้นเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตไททศมิตรนะครับ กลับมาก็แวะหน่อย จอดรถหน้าตลาดแล้วก็เดินเข้ามาเลยเสี่ยงดวงเข้ามานะครับ มันจะซอกแซกนิดนึง ถามแม่ค้าด้านหน้าก็ได้ว่าร้านก๋วยจั๊บอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะแนะนำทางเข้ามาให้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเลยแวะกดตังค์กันเข้ามาก่อนนะ ร้านนี้เขารับแต่เงินสดนะครับ ข้างหน้าทางเข้าตลาดจะมีเซเว่นกดมาให้พอเลยนะครับ เผื่ออร่อยติดใจแล้วอาจจะซื้อกลับบ้าน แล้วถ้าใครมาแล้วอาจจะช้าบ้างอะไรบ้าง ก็ป้าแกทำคนเดียวนะครับ แล้วก็บางทีเรื่องของความสะดวกสบายที่นั่งมันอาจจะแออัดคับแคบไปหน่อย อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อใคร concern เรื่องนี้นะครับ ก็ไปกินร้านที่นั่งสบายๆได้ไม่ว่ากัน หรืออาจจะแค่ซื้อกลับบ้านไปกินที่บ้านก็ได้นะครับ ป้าแกก็ขายตรงนี้มานานมาก น่าจะเกือบๆ 20 ปีแล้วมั้งครับ แต่ที่เอาร้านนี้มาให้ดูก็อยากให้รู้ว่ามีก๋วยจั๊บอร่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ ป้าแกขายทุกวันยกเว้นวันที่อยากจะหยุดก็หยุดนะครับ ไม่มีวันหยุดที่แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราให้เบอร์ป้าไว้แล้วกันนะครับ ใครที่มาไกลๆก็โทรมาถามก่อนได้ เดี๋ยวจะเสียเที่ยวอดกินก๋วยจั๊บอร่อยๆครับผม ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ